เครื่องร่อน EP ที่ 3 นะครับ เป็นปีกไม้บันซ่านะครับ นี่ครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่เรา วาดแบบลงปีกทำปีกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาทำ แผ่นหางระดับ ซึ่งแผ่นหางระดับจะเป็นตัว V นะครับ ตัวหางนะครับ ผมก็จะทำมาแล้วก็ยกขึ้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปีกเมตรนะครับ ปีกเมตรก็คือ 60 เซน ขนาดของแผ่นหางระดับนะครับ จะมีความยาว 22 เซนนะครับ กว้าง 8 เซนนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาวาดตามแบบนะครับ ซึ่งแบบผมได้แจกไปแล้วนะครับ ก็ไปเปิดดูใน YouTube ได้เลยนะครับ ก็แจกแล้วก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะขัดเพื่อจะยกวัดขึ้นไปนะครับ 8 เซนนะครับ ถึง 9 เซนได้นะครับ มุมยกมันอยู่ประมาณ 120 องศา ขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะผสมกาวอีพ็อกซี่นะครับ เพื่อติดนะครับ สำหรับ การแนะนำ กาวร้อนกาวอีพ็อกซี่มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ระหว่างผสมกาวนะครับ กาวร้อนถ้าเราติดลงไปเนี่ยเราสมมติว่าเราหยดกาวลงไป 1 หยดนะครับ ไม้ตรงนี้สามารถติดกันอยู่ได้เลย คือหน้าสัมผัสของไม้ก็จะแค่นิดเดียวนะครับ ก็ ส่วนกาวอีพ็อกซี่นะครับ มันจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงกว่านะครับ เวลาที่ตกนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยหลุดนะครับ อันนี้ที่ผมลองนะครับ ก็ถ้าเป็นกาวร้อนเนี่ยเวลาตกเนี่ยมันมีหลุดนะครับ มีหลุดได้ แต่ว่ามันก็ สามารถนะครับประกอบสร้างได้เร็วกว่ากาวอีพ็อกซี่พอสมควรนะครับ เร็วมากเลยนะครับ ก็หยอดปุ๊บมันก็ติดได้เลย แต่ถ้าเป็นกาวอีพ็อกซี่เนี่ยต้องทิ้งไว้อย่างน้อยก็ 5 นาทีนะครับ อย่างน้อยใช้งานก็จริงๆก็ประมาณ 10 นาทีถึงจะใช้งานได้นะครับ ขั้นตอนนี้ การผสมนะครับก็ A สมมติว่า 10 กรัม B ก็ต้อง10 กรัมนะครับ รวมกันเป็น 20 นะครับ อัตราส่วนก็คือ1 ต่อ 1 นะครับ ก็จะทำให้กาว มีการเซตตัว แข็งได้อย่างแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็คือกาวอีพ็อกซี่นะครับ ก็เป็นกาวที่ผมแนะนำนะครับว่าให้ใช้สำหรับเครื่องร่อนนี้เหมาะนะครับ เพราะว่ามัน แน่นและก็แข็งแรงเป็นอย่างมากนะครับ ส่วน หลายๆท่านถ้าสะดวกจะใช้กาวร้อนก็ลองไปทดสอบดูกันได้นะครับ ส่วนผมก็ได้ทดลองมาแล้วนะครับ ก็แนะนำเป็นกาวอีพ็อกซี่ จะดีกว่านะครับ แต่ว่าก็ ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับในการประกอบสร้างเพราะว่ากาวมันแห้งช้านะครับ แห้งช้าเลยประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีเลยนะครับ ถึงจะแห้งนะครับ ฉะนั้นการที่จะติดแต่ละจุด แสดงว่าเราต้องมีบล็อกหรือติดให้มันอยู่กับที่นานถึงประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีเลยนะครับ เราจะติดแล้วปล่อยเลยยังไม่ได้นะครับ อันนั้นก็คือกาวอีพ็อกซี่ แต่ถ้าเป็นกาวร้อนหยอดปุ๊บมันจะติดปั๊บเลยนะครับ ก็จะเร็วเร็วพอสมควร แต่ถ้ามันได้ ตกนะครับ มันอาจจะหลุดได้ง่ายกว่า อันนี้นอกจากจะหาวิธีนะครับ วิธีเสริมยังไงก็ได้ให้มันแข็งแรงนะครับ นี่ครับพอทากาวอีพ็อกซี่เสร็จแล้ว ผมก็จะยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งการวัดผมวัดไว้ก่อนแล้วนะครับ ว่ามันยกขึ้นมาเท่าไหร่ อันนี้จุดไหนที่ไม่มีกาวผมแค่แตะแล้วก็ไปเสริมเข้าไปนะครับ ให้มัน แข็งแรงนั่นเองครับ อันนี้ก็ยกขึ้นมานะครับ นี่ ก็จะหาที่ล็อกแล้วก็วางไว้นะครับ เพราะว่า กาวตัวนี้อย่างที่ผมบอก 5 นาทีถึง 10 นาทีเลยนะครับ ผมก็หาที่วางไว้อยู่นะครับ ตอนนี้พอดีกล้องผมใช้ขาตั้งนะครับ มันก็เลย อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวก็จะ กรอวิดีโอ ไปด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ นะครับก็ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะ หาที่วางนะครับ ระหว่างรอนะครับ เราก็จะมาทำจุดอื่นนะครับ ไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นฐานรองปีกนะครับ ฐานรองปีกผมก็ได้ ทำมาแล้วนะครับ ก็เอากาวอีพ็อกซี่นี่แหละครับ กาวชนิดนี้ก็อย่างที่แนะนำไปแล้วนะครับ แน่นแน่นอนครับ แข็งแรงทนทาน ครับ อยู่ อย่างแข็งแรงเลยแหละครับ ทาเข้าไปนะครับ เราก็ต้องเตรียมวางแผนไว้ให้ครบก่อนนะครับ ขั้นตอนการทากาวก็ทาเข้าไปนะครับ ทาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาปีกนะครับนำมาติดเข้าไปนะครับ นี่ครับก็จะใช้ไม้หรือโฟมก็ได้นะครับ ในการเอากาวมาทาแล้วแต่สะดวกนะครับ ก็ทาให้ทั่วนะครับ ย้ำก็ทาให้ทั่วนะครับ เพื่อความ มั่นคงยึดติดแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเอามาทาส่วนของปีกด้วยนะครับ ทาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อความ แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ติด2ด้านก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้า เวลาเราผสมแล้วกาวมันไม่พอนะครับ จริงๆทาด้านเดียวก็ได้นะครับ ทาด้านเดียวก็ได้สำหรับกาวอีพ็อกซี่นะ เพราะว่ามันสัมผัสกันอยู่แล้ว มันจะติดด้วยกัน มันจะซึมเข้าหากันนะครับ กาวชนิดนี้ ก็จะ แตกต่างจากกาวชนิดอื่นนะครับ ที่ทาแล้วก็ติดได้เลย แต่กาวชนิดนี้ มันจะต้องใช้เวลาเซตตัวนะครับ 5 ถึง 10 นาทีเลยนะครับ กาวชนิดนี้นี่ครับพอทาเสร็จแล้ว นำด้านชายหน้าปีกวาง ด้านหลังวาง แล้วก็กดไว้นะครับ กดยึดนะครับ ให้มันแน่นอยู่ตรงนั้นนะให้อย่าให้ขยับนะครับ ผมก็จะหาอะไรมาติดไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้ขยับเลยนะครับ ก็ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ก็จะทำให้ ชิ้นงานของเรานะครับ ติด แน่นทนทานนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะติดแผ่นหางดิ่งนะครับ ก็เอากาวอีพ็อกซี่เหมือนเดิมครับ นำมาติดเข้ากับ ลำตัวนะครับ ติดเข้ากับลำตัวไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะขออนุญาตกรอนิดเร็วนิดนึงนะครับเนี่ยเอากาวทาก่อนนะครับผมจะทาที่ แล้วก็มาติดเข้ากับ หางนะครับ ติดเข้ากับลำตัวนะครับ ตรงนี้นี่ครับติดแล้วก็กดทิ้งไว้นะครับนี่ครับพอเสร็จแล้วก็จะนำปีกมาติดเข้ากับ ชุดลำตัวนะครับ ก็จะได้เป็นเครื่องร่อนเลยนะครับ ก็ทิ้งไว้ ประมาณ 5-10 นาทีมันก็จะแห้งก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ครับพร้อมร่อนเลยนะครับ